แปดเมษายนนี้มีนัดติดสนามนานาชาติโกเอกจุดพิเศษจ้องลานร่องเมินระว่างแดงอัญมณีหรือแดงใหญ่เป็นรองปอบลันดาอาปาเช่หรือจุดล่อเป็นต่อก็อยากก้าวกลุ่มไม้ตีเด็ดมีหัวหูให้กว้างคุยเล่นหัวบังได้ก้ามได้กดไปตีหน้าจองติ๊กต็อกมาไปได้เลยเว็บป้มก้องแต่กับมีตัวตนอยู่จริงไม่โกงลายเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวไปฟังประวัติกันจนแบบโยโย่ร่องตัวกันก่อนแดงอัญมณีหรือแดงใหญ่ลาชุดชนะเตชนะนานาชาติตัวนี้จนกบเครื่องกับจนล็อกจนอัดจนแคว้นตุบต่อข้างนักก้มคอดีแข้งแรงมากๆล็อกลังเก้าเหนียวเหนียวเดินอัดเดินตุบเวี่ยงดีต่อนักตุบอัดดีแข้งแรงมีน้ำอดน้ำต้นก็ยังไม่มีที่ไอจัดในร่วนในออกตัวบางทุนกำลังมองหาเตเล่นเตรับชมใต้ต่อรถก็กดไปเตหน้าจอติ๊กต็อกหน้าแป๊ดได้เลยลันดาอาปาเช่หรือสุดล่อลาสุดชนะเตชนะตารังจนฝีมือกับจนกรบเครื่องจนแทงจนใจปลายหยอดจัดจนแคว้นจนทุบจนไรปางก้มคอต่อข้างเก่งแรงขึ้นทุบขึ้นต่อล็อกลังเก้าเดินตึงเนื้อตึงตัววัวตรงแตงเจ็บแตงแมนป้ากลางนักป้ากลางแข็งแรงปลายเก้ากลมปลายเก้าจัดโกนี่โกเอกโกใหญ่เจอกันเดชน้ำนานาชาติไม่ควรปลาอย่างยิ่งเลยพี่น้องรักในจอบในกันได้กันได้เลยตาจอบคลิปนี้ฝากปีๆก็ไลค์ก็ติดตามให้นะแปดด้วยกับผม